สวัสดีครับ วันนี้นาคาฟาร์มนะครับ สกลนครก็ จะพามานะครับ คุยเรื่องตู้ฟักไข่นะครับ เนี่ย ที่เห็นนี้ก็จะเป็นรุ่น สามสิบ ฟองนะครับ สามสิบ ฟองฝาบนนะครับ เนี่ยฝาบนนะครับ ก็คือเปิดก็คือเปิดด้านบนอย่างนี้ นะครับ ฝาบน ส่วนอีกตัวนึงนะครับ สามสิบ ฟองนะฮะ ฝาหน้านะครับเนี่ยฮะ ก็คือเปิดด้านบนได้ด้วยนะครับ แล้วก็เปิดด้านหน้าอย่างนี้ก็ได้ด้วย นะครับ เพราะเป็นแผ่นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ ด้านหน้านะฮะนี่ฮะ เปิดด้านหน้าอย่างนี้ได้นะครับ สามารถที่จะมองเห็นไข่ด้านในนะฮะนี่ฮะ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ตัวนี้ออกนะครับ แค่นั้นเอง นะครับ อันนี้คือ รุ่น สามสิบ ฟองนะครับ ฝาบนกับฝาหน้านะครับ การใช้งานนะครับทุกรุ่นนะครับของนาคาฟาร์มสกลนครนะครับ ใช้งานเหมือนกันหมดนะฮะ เนี่ย ด้านข้างก็จะเป็นจุดเติมน้ำนะฮะ มีรู ระบายอากาศนะครับต่างๆเนี่ย ส่วนด้านบนนี้ก็จะมีตัววัดความชื้นนะฮะ ตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ อันนี้เราเซตค่าตั้งค่าให้เรียบร้อยนะฮะลูกค้าได้ไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ตั้งไม่ต้องเซตอะไรแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ด้านในก็มีตะกร้าใส่ไข่นะครับ มีหลอดไฟนะครับ มีพัดลมนะฮะ นี่ครับพัดลมดูดอากาศนะครับ หมายความว่าดูดอากาศเข้าภายในตู้นะครับ ออกซิเจนนะครับ เข้ามาเลี้ยงเชื้อไข่นะครับ ส่วนสายนี้จะเป็นสายวัดความชื้นกับอุณหภูมินะครับนี่ เนี่ย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สามสิบ ฟองนะครับ ฟักไข่ไก่นะฮะสามสิบ ฟอง ไข่เป็ดก็ประมาณสักไม่เกิน สิบห้า ฟองนะครับ ส่วนไข่ห่านก็จะประมาณไม่เกิน สิบ ฟองนะครับ ไข่นกกระทานี่ก็จะได้อยู่ประมาณสัก ร้อยถึงร้อยห้าสิบฟองนะครับ ประมาณนี้ อันนี้โดย อันนี้โดยประมาณนะครับเนี่ย รุ่นที่ถูกที่สุดนะครับ ก็คือรุ่นนี้นะฮะ รุ่น สามสิบ ฟองฝาบนนะครับ โอน หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งฟรีเลยนะฮะ เก็บเงินปลายทาง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นนี้ ส่วนรุ่น สามสิบ ฟองฝาหน้านะครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก็บเงินปลายทาง แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รับการสินค้านะครับ หนึ่งเดือนนะครับ ตัวไหนเสีย ตัวไหนชำรุด นะภายในหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะครับ เราเคลมอุปกรณ์ตัวนั้นให้เลยนะครับ เคลมใหม่ให้เลยนะครับ นี่ฮะ ใช้งานง่ายๆนะครับเนี่ยครับเสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเติมน้ำใส่ไข่ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เราจะมีคู่มือนะครับ คู่มือติดอยู่ นะครับ หน้าตู้นี้นะครับ ให้ลูกค้า และก็มีคลิปวิดีโอสำหรับลูกค้าที่ทักมาใน ในเพจนะครับ ในในไลน์อย่างนี้นะฮะ เราก็จะส่งคลิปวิดีโอไปให้ดูด้วยนะครับ เป็นแนวทางนะครับ การใช้งานตู้ฟักนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ เรายินดีส่งทั่วประเทศ นะฮะ ส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะครับ ทั้งโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้เลยนะครับ